นักศึกษาทำความเคารพ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับครูนะคะในรายวิชาทักษะการขยายอาชีพ กับบทที่ 6 การจัดทำและพัฒนาระบบการขยายอาชีพ ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เราเรียนกันไปในภาคที่แล้วนะคะ ก็เกี่ยวกับการจัดการขยายอาชีพแล้วเรารู้ความหมายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวภาคนี้เราจะมารู้ความหมายของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เงื่อนไขหลักสำคัญต่างๆของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนเนื้อหาเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนหลังจากนั้นเราก็จะมาทำใบงานกัน แล้วก็ ครูจะให้สรุปในกระดาษและนำมาส่งคุณครูนะคะไม่ต้องนำเสนอหน้าชั้นแล้วก็จะมาเฉลย แบบทดสอบหลังเรียนกันปลายภาค ลงมือเดี๋ยวลงมือทำแบบทดสอบก่อนเรียนได้เลยค่ะ ทำเลยเดี๋ยวช่วยเวลา10 นาทีนะคะทำข้อ20 นักศึกษาดูในใบความรู้ที่ครูให้เลยค่ะ ความหมายของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็จะเป็นแนวคิดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9เนี่ยเสนอแนะแนวทางให้ประชาชนสามารถดำเนินชีวิตอย่างมั่นคงและยั่งยืน โดยยึดหลัก พอประมาณมีเหตุผลและก็มีภูมิคุ้มกันนะคะ เพื่อสร้างความสมดุลในการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อมและก็วัฒนธรรม เรามาดูหลักการสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงกันนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ความพอประมาณ ส่วนการจัดทำและพัฒนาการขยายอาชีพ ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก็จะประกอบด้วย 4 ขั้นตอน ก็คือ 1. การวิเคราะห์ทรัพยากรในชุมชน เป็นการสำรวจทรัพยากรนะคะ วิเคราะห์หาโอกาส ได้เลยค่ะลงมือทำเลย5ข้อ เดี๋ยวทำ ใบงานที่หนึ่งเสร็จเดี๋ยวครูก็จะแจกกระดาษ ให้สรุปเป็นคู่ๆกัน แต่งให้สวยงาม เป็นไม้เน็ตค่ะ ดูจากค้นหาจากมือถือก็ได้ ดูว่าสามหัวของหน้าตกแต่งเป็นยังไง แล้วทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาส่งครูต้องนำเสนอ แล้วเดี๋ยวครูจะมาสรุปให้ฟัง สามห่วง
สามห่วง
ใช่
ทำเป็นแบบ
ไปยุ่งโต๊ะเพื่อนว่า
อยู่ว่า อยู่ว่า
โอ้ย เป๊ะเหรอ โอ้ยเป๊ะไปเร็วอาจารย์
เขียนในนี่มันโรงเรียนตรงกลาง
วันเดียวสองวัน
วัน
โอ้
เป็นมันโซน
ไปก็เตาเป๊ะ
ต่อยกันเปล่า เอาเขาไปเลย
มันเขียนนี่
เขียน เขียน โลโก้มันอ่ะมันเขียนเพื่อ เขียนเพื่อโลโก้มัน โอ้ว้าว
แต่กับเรา ยาวยาว
ทำไปนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เอามาส่งคุณครูเดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังก่อนนะคะว่าการขยายอาชีพตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ก็คือการขยายอาชีพภายใต้หลักสามห่วงสองเงื่อนไขสี่มิตินะคะ ซึ่งสามห่วง ก็จะประกอบไปด้วย อะไรบ้าง
พอประมาณ
ความพอประมาณ
ความพอประมาณ ความมีเหตุผล
แล้วก็
มีภูมิคุ้มกัน
ความมีความคุ้มกันในตัว
แล้วเงื่อนไขนะคะ
เงื่อนไขความรู้เงื่อนไขคุณธรรม
ซึ่งเรา สามารถจำได้ก็คือสามรอก็ได้นะคะ เงื่อนไขความรู้เนี่ยก็จะเป็นรอบรู้ รอบคอบและก็ระมัดระวัง ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยก็จะมีความซื่อสัตย์สุจริตความอดทนเพียรและก็มีสติ ส่วนสี่มิติก็จะได้แก่เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม สังคม และก็วัฒนธรรม ก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลย แบบทดสอบ ที่เราทำกันไปนะคะทั้งหมด10ข้อ ข้อที่หนึ่ง แนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงข้อใดกล่าวถูกต้อง ตอบข้อไหนคะ
กอไก่ มั่ว
ตอบงองูนะคะ การดำเนินชีวิตและปฏิบัติตนให้อยู่ร่วมกับ สังคมได้อย่างมีความสุข
แล้ว
ไม่เป็นไรข้อสองแนวคิด ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณค่าต่อการพัฒนาในระดับบุคคลอย่างไรบ้าง ตอบข้อไหนคะ
งอ
ตอบคอควาย เป็นแนวทางในการกำหนด การดำรงชีวิตแบบยึดทางสายกลาง ข้อสามหลักสำคัญเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงคือข้อใดคะ
คอควายครับ
กอไก่การพึ่งตนเองค่ะ
วันตู้
ข้อสี่เป้าหมายของเศรษฐกิจพอเพียงคือข้อใด ถูกต้องข้อขอไข่นะคะ เพื่อให้สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง ข้อ 5 ข้อใดเป็นเหตุผลสำคัญที่ผู้ประกอบอาชีพนิยมนำเทคโนโลยีมาใช้ในการขยายอาชีพ
งูครับ
ขอควาย ทำงานได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องนะคะ
มั่วเลย
ข้อ 6 การฝึกทักษะอาชีพให้ประสบความสำเร็จต้องเริ่มจากสิ่งใด
วางแผนการวางแผนครับ โอเค
ถูกต้อง ข้อ 7 การปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงก่อให้เกิดผลดีต่อตนเองและครอบครัว ยกเว้นข้อใดคะ
โอควายครับ
ใช่ ข้อคอควายมีการวางแผนการบริหารจัดการประเทศนะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวข้อง ข้อ 8 หลักคิดในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ข้อใดไม่ถูกต้อง ขอไข่นะคะ ข้อนี้ความขยันหมั่นเพียร
โอ้
ข้อ 9 การดำเนินกิจกรรมต่างๆ ให้อยู่ในระดับพอเพียงนั้นต้องอาศัยสิ่งใดเป็นพื้นฐาน
ขอไข่ครับ
กอไก่ค่ะ กอไก่นะ ความรู้และคุณธรรม สองเงื่อนไขไงที่เราเรียนไป
ครับ
และข้อ 10 นะคะ ข้อใดหมายถึงการบริหารจัดการชุมชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
โอ้โอเคครับ
ตอบขอไข่นะคะ การบริหารทรัพยากรท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เอาห้าคะแนนเลยมั่ว
ใครถูกหมดบ้าง
เอามั่ว5 คะแนนเลยมั่ว โบ
ก็จบลงไปแล้วนะคะ
โอเค
มีใครสงสัยอยากถามอะไรครูบ้าง ถ้าไม่มีครูก็ขอจบ การสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยเก็บรวบรวมงานเอามาส่งไว้ที่ครูด้วย ขอบคุณค่ะ